กินจนแบบว่าเฮ้ยมันไม่เหลือน้ำซุปอะ <laughs> ก็เลยแบบโหมันอร่อยอะค่ะก็เลยถ้ามองดูแล้วเอ่อถ้าเราจะมาต่อยอดธุรกิจของเรามันก็น่าสนใจและการลงทุนมันก็ไม่ได้ใช้เงินจำนวนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพนักงานที่ที่มาแนะนำนะคะก็ให้คำแนะนำที่ที่แบบว่าดีมากเลยก็คือคอยจะคอยแนะนำเราว่าถ้าเราเอ่อจะทำลงทุนขายเนี่ยเรา เราจะได้อะไรบ้างนะคะเสร็จแล้ววัตถุดิบของอรุณีมีอะไรบ้างก็จะแนะนำเรานะคะรวมทั้งเรื่องของการสอนนะคะวันที่เราเปิดร้านวันแรกนะคะเขาก็จะมาคอยสอนเราว่าอ่ะการทำก๋วยเตี๋ยวเราไม่เคยทำมาก่อนเริ่มต้นทำยังไงยังไงคุณต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะแต่จะพนักงานก็จะแนะนำให้เราแบบว่าเข้าใจเลยวันเดียวสามารถแบบว่าทำได้เลยซึ่งมันไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้ มีขั้นตอนอะไรเยอะมากนะคะ ค่ะในในรายการอุปกรณ์ที่ทางทางอรุณีหรือเซลล์เสนอมาเนี่ยนะคะถ้าทางเราเนี่ยมีอุปกรณ์ บางอย่างอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถนำอุปกรณ์ตรงนี้มาเนี่ยค่ะจะช่วยลดเรื่องของต้นทุนในเรื่องของแฟรนไชส์ได้นะคะ อย่างเช่นที่เรามีก็มีหม้อก๋วยเตี๋ยวมีพวก อุปกรณ์ ช้อนชามอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเราเรามีโอกาสที่จะไปหาที่มันมีโอกาสต้นทุนถูกกว่าก็จะช่วยลดต้นทุนตรงนี้ได้ มันสามารถช่วยลดต้นทุนของเราอะค่ะได้ในหลักหมื่นเลยค่ะ ในการที่เรามีอุปกรณ์อยู่แล้ว เรื่องอย่างอย่างแรกคือน้ำซุปเนี่ย มันมันเป็น ที่หนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าการที่เรามีน้ำซุปที่กลมกล่อมแล้วก็ถูกปากคนกินเนี่ย เราแค่ต้มน้ำมันไม่ได้มีขั้นตอนเยอะนะคะส่วน ตัวลูกชิ้นก็ อร่อยนะคะลูกค้าจะชมมากเลยว่าลูกชิ้นปลาอร่อยมากลูกชิ้นปลาอร่อยมาก เรื่องของสูตรอะถ้ามันมันดีอยู่แล้วอะมันซึ่งมันจะทำให้ ทำยังไงมันก็คืออร่อยอะค่ะ
ก็ชิมหมดทุกอย่างแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองชิมไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติถูกปากค่ะ ไม่ต้องปรุงเลย ไม่เคยปรุงเลยตั้งแต่กิน จริง ๆ <chuckles>
ถ้าถ้าจะมาชิมที่ร้านอรุณีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอรุณีสาขาเทศบาลปากน้ำนะคะก็คือจะเข้าจากทาง โรงพยาบาลเปาโลเข้ามาทางซอยทรัพย์บุญชัยนะคะเข้ามาก็คือจะเข้ามาทางทรัพย์บุญชัยยี่สิบแปดแล้วก็ขับตามทางมาเรื่อยๆเลยนะคะก็จะมาถึงถนนทรัพย์พัฒนาหน้าโรงเรียนเทศบาลถ้าถามทางมาก็คือถามได้เลยว่าเทศบาลเมืองปากน้ำอยู่ไหนก็คือจะมาแล้วก็จะเจอเราได้เลยนะคะหรือจะมาทางเทพารักษ์ทางซอยมังกรนะคะก็จะเข้าได้เหมือนกันนะคะทะลุมาทางด้านหลังนะคะส่วนจะมีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือเป็นแพรกษาซอยสามค่ะก็มาทางถนนแพรกษาแล้วเข้าซอยสามมาก็ขับตามทางมาเรื่อยๆก็สามารถมาเจอเราได้เหมือนกัน